ในการทำธุรกิจที่มีหน้าร้านตั้งอยู่นะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าคุณอยากให้มีลูกค้าเดินเข้าร้านเยอะๆ คุณต้องมีคนนั่งเฝ้าหน้าร้านครับทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้นะครับ คืออย่างนี้ครับ คนเราเนี่ยเมื่อเห็นคนด้วยกันเองนะ มันจะดึงสายตากัน เรื่องนี้คุณต้องจำไว้เลยนะครับว่า คนเราอ่ะจะไม่อินกับป้าย ไม่อินกับโลโก้ แต่อินกับหน้าคนจริงๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยถึงจ้างพรีเซนเตอร์ที่มีชื่อเสียงมาเป็นตัวแทนของแบรนด์ เหตุผลก็เพราะว่าถ้าพรีเซนเตอร์คนนั้นนะครับไปโผล่ที่ป้ายโฆษณาหรือสื่อโฆษณาที่ไหนเนี่ยเมื่อมีคนเห็นเนี่ยมันจะดึงสายตาผู้คนได้ดี ยิ่งพรีเซนเตอร์คนนั้นมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ ยิ่งดึงสายตาคนได้มากเท่านั้นนะครับสิ่งที่ผมพูดไปไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับให้คุณลองทำสถิติดูก็ได้ เดือนหนึ่งมีคนนั่งหน้าร้าน อีกเดือนหนึ่งไม่มีคนนั่งหน้าร้าน เดือนที่ไม่มีคนนั่งหน้าร้านอ่ะคุณอาจจะเอาโลโก้ คุณอาจจะเอาป้ายอะไรมาตั้งก็ได้ ให้คุณลองทำสถิติดูว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าว่า ถ้ามีคนนั่งหน้าร้านอ่ะลูกค้าจะเข้าเยอะกว่า และการนั่งหน้าร้านนะครับต้องนั่งให้เห็นคนจริงๆนะครับไม่ใช่นั่งแล้วแบบแอบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ที่คนเดินผ่านไปผ่านมามองไม่เห็นนะแบบนั้นไม่ได้นะครับเอาง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะไปกินอาหารที่ร้านไหนสักแห่งหนึ่งอ่ะคุณไปในสถานที่ที่คุณไม่รู้จักว่าตรงนั้นน่ะร้านอาหารร้านไหนอร่อย แล้วมีร้านสองร้านติดกันน่ะร้านหนึ่งมีคนเยอะกับร้านหนึ่งไม่มีคนเลยถ้าคุณจำเป็นต้องกินสองร้านเนี่ยคุณจะเลือกกินร้านไหน ยิ่งมีคนอยู่หน้าร้านคุณเยอะ ลูกค้าจะยิ่งเดินเข้ามาในร้านคุณเยอะมากเท่านั้น นักธุรกิจท่านไหนนะครับที่อยากมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะปรึกษาผมได้นะครับผมบ๊อบบี้พ่อมดออนไลน์